นายผ่องเพ่งชีพอธิบดีกรมป่าไม้ ขอพระราชทานพระราชวโรกาส สามกิจกรรมหลักคือ หนึ่ง กิจกรรมอนุรักษ์ตามแนวพระราชดำริ การป้องกันไฟป่า การรักษาป่า
คุณครูเลื่อน ทำให้การทำไร่ทำนาลำบากมาก เพราะว่าเราจะเพาะปลูกตอนที่มีฝน แต่ปรากฏว่าเดือนนั้นฝนก็คลาดเคลื่อนไปหมด ประชาชนก็มักจะพูดว่า ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลไม่ตกต้องตามเดือนที่ควรตก แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ท้อใจกันว่าดินฟ้าอากาศนี่เปลี่ยนแปลงเหลือเกิน โดยเราพวกเราไม่ทราบว่าทำไมเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ จนกระทั่งผู้เชี่ยวชาญของโลกเข้ามาพิจารณา แล้วก็ศึกษาค้นคว้าทราบว่า ต้นไม้นี่ มีบทบาทมากสำหรับให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล เมื่อป่าถูกทำลาย ต้นไม้ถูก ตัดเป็นจำนวนมากเพื่อการหากินค้าไม้โดยไม่ได้คำนึงถึงอย่างอื่น ฝนก็แห้งไปแห้งไป เพราะว่าต้นไม้เนี่ย เขาจะรักษาความชุ่มชื้น ในในโลกนี้อย่างมาก ไป ผสมกับ ส่วนเคมี ที่อยู่ในอากาศทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล และเวลาฝนฟ้าตกลงมาแล้ว ต้นไม้ก็จะเก็บน้ำไว้ ที่รากที่ใบตามลำต้น ทำที่รากนี่ทำให้เกิดน้ำใต้ดิน เป็นอันมาก มีสัตว์ป่าไม่ใช่อย่างนั้น ป่าก็คือต้นต้นน้ำลำธาร